สี่กระปุกนะคะ ราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ สามารถทานได้ สี่ เดือนเลยค่ะ ก็ตกเม็ดหนึ่งนะคะ วันละ เจ็ด บาทเท่านั้นเองค่ะ สวัสดีค่ะ เฟิร์นนะคะ วันนี้นะคะ เฟิร์นจะมาแนะนำสิ่งดีๆให้กับทุกคนนะคะ ซึ่งสิ่งดีๆนะคะ ที่เฟิร์นจะพูดถึงในวันนี้นะคะ ก็คืออาหารเสริมตัวหนึ่งนะคะ ซึ่งเฟิร์นคิดว่าเหมาะมากเลยค่ะ กับคุณผู้ชายหรือคุณผู้หญิงนะคะ ที่ใกล้เข้าสู่วัยเลขสามหรือว่าเลยเลขสามไปแล้วนะคะ เพราะว่าเขามีคุณสมบัติเด่นมากๆเลยนะคะ ในเรื่องของการต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะ ซึ่งสามารถต่อต้านได้มากถึง หกพัน เท่านะคะ เมื่อเปรียบเทียบกับวิตามินซีนะคะ ช่วยในการลดเลือนริ้วรอยนะคะ แล้วก็ชะลอวัยได้นะคะ โดยอาหารเสริมตัวนี้นะคะ ชื่อว่าแอสตาแซนธินนะคะ ซึ่งแอสตาแซนธินตอนนี้นะคะ ออกมาหลากหลายยี่ห้อมากเลยนะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวนะคะ เพื่อเป็นทางเลือกให้กับทุกคนในการพิจารณานั่นเองนะคะ ซึ่งตัวแรกนะคะที่เฟิร์นจะรีวิวนะคะ ก็เป็นตัวของกิฟฟารินนะคะ กิฟฟารินนะคะ ก็จะให้แอสตาแซนธิน สอง มิลลิกรัมนะ ราคาก็จะอยู่ที่ หกร้อยหกสิบ บาทนะคะ หรือราคาเม็ดละ ยี่สิบสอง บาทนั่นเองนะคะ ส่วนตัวต่อมานะคะ เป็นของเมกาวีแคร์นะคะ ให้แอสตาแซนธิน สี่ มิลลิกรัม ราคานะคะ ก็เอ่ออยู่ที่ หกร้อยหกสิบ บาทนะคะ ก็ตกเม็ดละ ยี่สิบสอง บาทเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนตัวต่อไปนะคะ เป็นตัวของวิสต้านะคะ ซึ่งตัวนี้ก็ให้แอสตาแซนธิน สี่ มิลลิกรัมนะคะ สามสิบ เม็ดเช่นเดียวกันค่ะ ราคาอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ หรือตกเม็ดละ ยี่สิบสาม บาทนะคะ ส่วนตัวต่อไปนะคะ เป็นของยี่ห้อแบ็กมอร์นะคะ ซึ่งให้แอสตาแซนธินนะคะ ค่อนข้างสูงก็คือถึง หก มิลลิกรัมเลยนะคะ ก็กระปุกนี้ก็มี สามสิบ เม็ดนะคะ ราคาอยู่ที่ เก้าร้อยหกสิบห้า บาทนะคะ ซึ่งราคาก็ ก็ ก็แรงเหมือนกันนะคะ ก็ตกอยู่ที่เม็ดละ สามสิบสอง บาท สิบเจ็ด สตางค์นะคะ และตัวสุดท้ายค่ะ ก็คือตัวของ supurra นะคะ ตัวนี้นะคะ ก็ ให้แอสตาแซนธินนะคะ หก มิลลิกรัมด้วยกันนะคะ สามสิบ เม็ดเหมือนกันค่ะ แต่ราคานะคะ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ซึ่งราคาค่อนข้างถูกมากนะคะ ก็คือตกเม็ดละ สิบสาม บาท สามสิบ สตางค์เท่านั้นเองนะคะ แล้วก็เป็นตัวที่เฟิร์นตอนนี้ก็คือแบบว่าให้ใจไปเลย เพราะว่าทานบ่อยมาก แล้วก็ซื้อมาหลายกระปุกแล้ว เพราะว่ากินแล้วรู้สึกว่าแบบว่า ผิวแบบว่าเนียนนุ่มนะคะ แล้วก็ริ้วรอยตื้นเขินขึ้นนะคะ โดยเฉพาะร่องแก้มของเฟิร์นที่แต่ก่อนก็คือแบบยิ้มทีก็คือร่องแก้มแบบมาเลยนะคะ ก็ตัวนี้รู้สึกว่าทานแล้วก็แบบว่าร่องแก้มตื้นเขินขึ้นนะคะ อันนี้นะคะก็คือสิ่งดีๆนั่นเองนะคะ ที่เฟิร์นอยากจะแนะนำแล้วก็ให้ทุกคนลองพิสูจน์ดูนะคะ ก็คือตัวแอสตาแซนธินของ supurra นะคะ เดี๋ยวเฟิร์นจะทิ้งช่องทางการขายไว้ท้ายคลิปนะคะ ยังไงก็วันนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะ ที่รับชมรับฟังจนจบคลิปเลย วันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ